ธานชินมีหนาวมาเจอกับทาเครุในกติกา Kickboxing โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยระหว่างทาเครุอาเซกาวะปะทะทานชินนะครับ มวยแทนของแบล็คแพนเทอร์ซึ่งคู่นี้ทุกคนคิดว่าใครจะชนะก็สามารถวิเคราะห์ไปตามๆผมได้เลยนะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์อยู่ สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ หนึ่ง แบตเตอรี่นะครับ สอง ฝีมือ สาม ความหนักของอาวุธนะครับ สี่ น้ำอดน้ำทนนะครับ ประมาณนี้นะครับที่จะมาวิเคราะห์ในวันนี้ก็เริ่มไปที่เรื่องแรกนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะอิงจากไฟต์ล่าสุดของทั้งสองคนนี้นะครับ ไฟต์ล่าสุดของทานชินก็สามารถชนะน็อกไทยสจเปียกอุทัยด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยหมัดเรียบร้อยนะครับ นอนกองกับพื้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสำหรับไทยนะครับ ส่วนทาเครุนะครับก็ได้แพ้ให้กับซูเปอร์เล็กในกติกา Kickboxing นะครับ ชิงแชมป์โลก ห้า ยกนะครับ ถ้าเรื่องแบตเตอรี่นี้ผมก็ยังมองว่าทาเครุอาจดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาต่อย ห้า ยกมา แต่น้ำหนักหมัดตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงยกห้านะครับ เท่าเดิมเลยนะครับ ร่างกายนี่สุดยอดมากนะครับ ผมก็ให้ไปทางด้านทาเครุก่อนนะครับ เพราะว่าทานชินเขายังต่อยไม่ไม่ถึงสามยกเลยนะครับ เพราะเขาชนะน็อกไปแล้วสองคนนะครับ ก็คือยังไม่ได้ครบยกนั่นแหละ ก็เลยไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ใครจะยาวกว่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องฝีมือนะครับ สไตล์การต่อยของทาเครุก็จะเป็นต่อยหมัดเตะขาและก็เตะก้านคอนะครับ ส่วนทานชินนี่ครับก็จะเป็นต่อยหมัดเตะขานะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ ที่เหมือนกันก็คือต่อยหมัดและเตะขานะครับ แต่ทางด้านทาเครุจะมีลูกเตะสะบัดขึ้นก้านคอด้วยนะครับ ก็ยังให้ไปทางด้านทาเครุนะครับ แถมเพราะว่าทาเครุก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในอันดับโลกอยู่แล้วนะครับ มานะครับ ต่อไปเราก็จะมาวิเคราะห์เรื่องน้ำหนักของอาวุธนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นน้ำหนักหมัด น้ำหนักเท้า น้ำหนักเข่านะครับ ไม่มีศอกนะครับ เพราะว่าเจอกันในกติกา Kickboxing และก็ยังเป็นครั้งแรกของทานชินที่มาต่อย Kickboxing นะครับ และก็เจอเบอร์ต้นๆของโลกด้วย เรื่องนี้นะครับ หมัดผมยังให้ไปทางด้านทาเครุอยู่แล้วนะครับ เนื่องจาก speed หมัดความหนักของหมัดนะครับ แรงกว่าทานชินแน่นอนนะครับ เท้า เท้านี่ผมก็ให้ไปทางด้านทานชินนะครับ เนื่องจากฟอร์มล่าสุดของเขานะครับ เตะทีเดียวนะครับ ขาเดี่ยงดูเอานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับ เท้าผมก็เลยให้ไปทางด้านทานชิน เข่า เข่านี้ผมให้ไปทางด้านทาเครุแน่นอนนะครับ ไฟล่าสุดก็เจอกับซูเปอร์เล็กนะครับ ก็ยังมีลูกดักแทงแบบไม่ต้องจับแบบกติกา Kickboxing ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วและรุนแรงนะครับสำหรับทาเครุ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์เรื่องน้ำหนักหมัด เอ้ยน้ำหนักของอาวุธต่อไปนะครับ ความทนทานนะครับ อือหือ เรื่องนี้ผมก็ยังมองว่ายังเป็นทาเครุอยู่นะครับ เพราะว่าโดนซุปเปอร์เล็กเตะตั้งแต่ยกแรกจนถึง ยกที่ห้านะครับ แต่ไม่ยอมทิ้งตัวหัวใจนี่โคตรได้เลยนะครับ น้ำอดน้ำทนนี่โคตรดีนะครับ ไม่มีทิ้งตัวแน่นอนนะครับ ถ้ามาเจอกับทานชินนะครับ ก็ ต่อไปเราก็จะมาสรุปเลยนะครับว่า ทาเครุได้กี่คะแนน และก็ทานชินได้กี่คะแนนนะครับ เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ผมพูดนะครับ ผมจะแบ่งเป็นคะแนนนะครับ แล้วค่อยมาตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายมีอัตราชนะสูงกว่ากันนะครับ ผมก็วิเคราะห์แบบนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมทำคลิปวิเคราะห์คู่ของซูเปอร์เล็กแฮกเกอร์ตี้นะครับ ก็ถูกไปแล้วนะครับ และก็อีกหลายๆคู่นะครับ แต่ก็มาลุ้นว่ามันจะถูกอีกไหมนะครับ ส่วนมากผมก็วิเคราะห์แค่เรื่องนี้นะครับ เรื่องหมัดเท้าน้ำหนักหมัดความทนทานอะไรประมาณนี้แหละ และผมก็จะมาสรุปเปอร์เซ็นต์การเอาชนะนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาตีเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ ส่วนทาเครุคะแนนจะอยู่ที่ ห้า คะแนนนะครับ และก็ทานชินหนึ่งคะแนนนะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ อัตราชนะของทาเครุจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ ทานชินมีอัตราชนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะถูกหรือจะผิดไปดูกันวันชกนะครับ ก็ผมก็วิเคราะห์ออกประมาณนี้นะครับ จะแม่นหรือไม่แม่นก็วันชกนั่นแหละ ก็เหลืออีก สิบ วันนะครับ ก็รอลุ้นกันได้เลย สำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน